เสริมจมูกบวมช้ำนานแค่ไหน
และมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้บวมช้ำนาน
ตามไปชมคลิปนี้กันค่ะ
Phibeauty Clinic สวัสดีค่ะ
คลินิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนลี่ค่ะ
พี่ก้อยค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาพูดถึงเรื่องการเสริมจมูกบวมช้ำนานแค่ไหนค่ะ
ค่ะ การเสริมจมูกหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่าอาการบวมช้ำเนี่ยนานไหมหรือว่ามากแค่ไหนนะคะ จะบอกว่าการผ่าตัดศัลยกรรมทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูกหรือว่าศัลยกรรมอื่นๆนะคะ อาการบวมช้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าดีกรีความบวมช้ำนานแค่ไหนมากแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ
ปัจจัยแรก การรับประทานอาหารเสริม วิตามิน สมุนไพรสกัด และกลุ่มยา Nsaid เช่น ไอโบเฟน พอนสแตน แอสไพริน
ค่ะ การรับประทานยากลุ่มนี้นะคะ หรือว่าวิตามินสมุนไพรสกัดบางประเภทนะคะ จะทำให้เลือดเราไหลเวียนมากกว่าปกตินะคะ การที่เรามาผ่าตัดเนี่ยก็จะมีบาดแผลนะคะ ก็จะทำให้มีเลือดออก แล้วก็เลือดไหลเวียนดี ก็จะทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกตินะคะ ส่งผลให้มีอาการบวมเขียวช้ำมากกว่าคนที่ไม่ได้ทานค่ะ
ซึ่งในส่วนของวิตามิน อาหารเสริม สมุนไพรต่างๆ รวมถึงกลุ่มยา Nsaid ควรงดรับประทานก่อนถึงการผ่าตัดอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์นะคะ
ค่ะ เพื่อให้ร่างกายเรากลับมาเป็นปกติค่ะ ปัจจัยต่อมา ปัจจัยของร่างกายแต่ละบุคคล เพราะว่าร่างกายของเรานั้นแตกต่างกันนะคะ บางคนโดนกระแทกเพียงเล็กน้อยก็มีรอยช้ำเขียวแล้ว หรือบางคนต้องกระแทกแรงๆถึงจะเขียวนะคะ บุคคลที่มักจะเขียวง่ายก็จะมีโอกาสเขียวได้มากกว่าคนที่มีอาการบวมช้ำปกติค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเสริมจมูกหรือการทำศัลยกรรมชนิดอื่นๆก็ตาม ในกรณีที่เราเป็นคนเขียวช้ำค่อนข้างง่าย ก็จะมีโอกาสเขียวช้ำบวมได้มากกว่ารายปกติทั่วๆไปนะคะ
การประคบเย็นหลังการเสริมจมูกจะช่วยทำให้ลดบวมได้ดี ควรจะประคบเย็นอย่างน้อย 72 ชั่วโมงแรกหลังการผ่าตัดค่ะ เพราะว่าความเย็นจะช่วยให้เส้นเลือดฝอยหดตัว ช่วยให้เลือดหยุดง่ายนะคะ ทำให้ เกิดอาการบวมน้อย นั่นเองค่ะ
การประคบเย็นต้องทำยังไงบ้างคะพี่ก้อย
ค่ะ วิธีการประคบเย็นนะคะ เราสามารถหาน้ำแข็งนะคะ เพื่อประคบเย็นนะคะ โดยเป็นน้ำแข็งลักษณะของก้อนเล็กๆนะคะ โดยนำมาใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็การประคบก็คือ ให้นำผ้าเช็ดหน้านะคะ มาวางไว้บริเวณสันจมูกก่อนนะคะ น้ำแข็งเราก็ไม่ควรจะใส่ให้มันหนักจนเกินไปนะคะ ควรจะใส่ให้พอดี นำมาวางไว้บริเวณสันจมูกเบาๆนะคะ แล้ว ควรจะประคบ ประมาณครั้งละ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยยกออกแล้วก็พัก แล้วทำการประคบต่อเนื่องภายใน 72 ชั่วโมงแรกนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ยุบบวมได้ดีค่ะ หรือจะเป็นพวกเจลแช่แข็ง เจลเย็นก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำเป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยจะมีลักษณะของความเย็นที่นานกว่าเจลค่ะ หากเราต้องการใช้เจลเนี่ยก็จะต้องมีเจลหลายๆอัน เพื่อที่จะนำมาประคบได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
การทานอาหารรสจัด เค็มจัด เผ็ดจัด จะส่งผลทำให้การเสริมจมูกบวมนานขึ้นค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอาหารที่มีรสเค็มจัดนะคะ หรือว่ามีโซเดียมสูงเนี่ย จะทำให้ร่างกายเราบวมน้ำนะคะ ทำให้อาการบวมที่มีเนี่ยยืดยาวกว่าปกตินะคะ เช่นอาหารเค็มจัดก็อย่างเช่นพวกที่ใส่ผงชูรสเยอะๆ หรือว่าน้ำปลาเยอะๆนะคะ อย่างเช่นส้มตำหรือว่าหมูกระทะ หรืออาหารต่างๆที่เรารู้สึกว่ากินแล้วมันทำให้เราหิวน้ำอะค่ะ ก็คือจะทำให้แสดงว่ามีโซเดียมสูงนะคะ จึงควรงดอาการเหล่านี้อาหารเหล่านี้ไปก่อนค่ะ ส่วนอาหารที่มีรสเผ็ดจัดก็จะทำให้มีน้ำมูกได้นะคะ การที่เราผ่าตัดเสริมจมูกใหม่ๆเนี่ยแผลยังไม่หายดีนะคะ พอเรามีน้ำมูกก็จะทำให้เราเช็ดจมูกบ่อยขึ้น ส่งผลให้ไปรบกวนจมูกนะคะ ทำให้อาการบวม ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ หลังเสริมจมูกไปแล้วควรหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ก่อนนะคะ อย่างน้อยสัก3สัปดาห์นะคะ แล้วค่อยกลับมาทานอาหารทุกอย่างได้ตามปกตินะคะ
การงดกิจกรรมต่างๆหลังการเสริมจมูก ควรงดกิจกรรมที่ต้องออกแรงเยอะๆ
เช่น การเดินช้อปปิ้ง การออกกำลังกาย หรือการทำงานบ้าน
ค่ะ เพราะว่าการที่เราไปออกแรงเยอะๆจะส่งผลให้แผลผ่าตัดกระทบกระเทือนได้ ส่งผลให้อาการบวมยาวนานกว่าปกตินั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังการผ่าตัดเสริมจมูกควรเน้นการพักผ่อนเยอะๆนะคะ จะช่วยลดอาการบวมได้ดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราเอาตัวอย่างความช้ำบวมของแต่ละเคสมาให้ดูกันด้วยนะคะ
สำหรับในเคสตัวอย่างวันนี้นะคะ หลังการเสริมจมูกเนี่ย เคสแรกนะคะ สังเกตได้ว่าอาการบวมนะคะ วันแรกเนี่ยก็จะค่อนข้างมากนะคะ มีอาการเขียวช้ำด้วยบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าผ่านไป 5 วันนะคะ อาการยุบบวมก็มีลงบ้างนะคะ แต่ว่ายัง อาการเขียวช้ำเนี่ยก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ จากสีเขียวก็จะเริ่มกลายเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ แล้วพอผ่านไป 2 สัปดาห์เนี่ยก็ อาการบวมเริ่มลดลงไปเยอะเลยนะคะ อาการเขียวช้ำก็หายไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งกรณีอย่างนี้ค่ะ ใน1เดือนเนี่ยมันก็จะเข้าที่ดีแล้วค่ะ สำหรับเคสที่2นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่า อาการบวมจะมีในวันแรกมากนะคะ บวมค่อนข้างเยอะนะคะ ตาเกือบปิดเลยนะคะ แต่ เมื่อผ่านไปนะคะ อาการบวมก็จะลดลงนะคะ 3 วันก็จะเห็นได้ว่า อาการบวมเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นการดูแลตัวเองที่ดีนะคะ ยุบบวมไว สังเกตได้ว่าเมื่อผ่านไป1อาทิตย์จมูกก็เข้าที่ได้ดีมากแล้วนะคะ การเสริมจมูกควรให้ความสำคัญในเรื่องของการเตรียมพร้อมร่างกายทั้งก่อนและหลังเสริมจมูก เพราะว่าการเตรียมพร้อมที่ดีจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ส่งผลให้อาการบวมช้ำมีน้อย หายไว ทำให้จมูกเข้าที่ไวนั่นเองค่ะ
ซึ่งคนไข้จะต้องปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ Phibeauty Clinic เอาคลิปความรู้ดีๆมาฝากกับเพื่อนๆกันนะคะ ฝากติดตามคลิปวิดีโอถัดๆไปด้วยของทาง Phibeauty Clinic ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ